ครับพี่หนึ่งสอง นุ่นบอดจะมั้ง ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอให้ร่ำ
ไปไปไปขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เบลถ่ายให้เขาหน่อย เร็วมึงเอาอันนี้ไปเก็บ
อ๋อ อะไรนะฮะ อ่ะฮะ ผมจับกล้องมาครับหนึ่ง หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จ้าจ้าจ้าขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ่ะรับชม
มึงจะเล่นไหมลิเกน่ะ
ไม่น่าพลาดได้มึงเนาะ เสือกช้ากว่ามึงอ่ะ
อ๋อ
ร้องเพลงคู่กันสักหนึ่งผลงานเพลง
ได้เลย เอามา
ร้องเพลงคู่กันนะ จานคา ไม่ต้องลำได้ไหมเกียรติอะ ลอยแจ่มฟ้าเด่น คืนเพ็ญ มองเห็นเย็นตา นางจันคนเก่าเล่าว่า อย่าให้ตาทำนาสองคน
เดบอยนายเดบีกายเนาะโอ้ย ขาเนาะโอ้ย ก็ดีเนาะโอ้ยพี่ก็เนาะเอ้ยมากับพี่กาย
ชวนน้องชมจันเจ้าขา จันจ้า ขอข้าวขอแกอุ้ยสายสั้น
ก็พี่เนาะรา เอ้ยค่ะ โอ้ยมาให้เล
โอ้
ย
โอ้ โอ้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 
โอ้ยมา แน่เนาะ โอ้ยไม่มีเนาะเว้ย เออโอ้ยไม่มีเนาะ
เดี๋ยวเบย
โอ้ยอะไรก็ดี
เดี๋ยวเบยเดี๋ยวเบย
เนาะ
เบยเดี๋ยวเบย
มา
เดี๋ยวเบย
ก็ได้บ่อย
อุ้ยบ้า ถ่ายมาโอยน้องโอยน้องอะไรเนี่ย หันหน้ามาคุยกัน
ไม่ต้องอ่ะ
เร็วอุ้ย
อย่ามาทะลึ่งกับหนูนะ
เร็ว
ไม่
มือเหม็นมาก
โอ้ยผ่านเว้ย
มึงดู ขนาดเจ้าของเขายังไม่กินเองเขาให้กูอ่ะ มึงคิดเอาละกัน ขนาดเขายังไม่กินเขายังมาให้กู
กินคือ
ต้องทนกับปลาตัวนี้ไปอีกนานแค่ไหน เนี่ย และไอ้น้ำที่มันไหลนะมันย้อยลงไข่หมด โอ้โห โอ้โห แยกไม่ออกเลยไหนกินปลาไหนกินกู
พี่
หน้ามาคุยกัน คันหน้า คันหน้า
พี่คันใช่ไหม
คันหน้า
โอ้ยถ้าคันก็ต้องหันหน้าไปแล้วแหละจริงๆจริงๆดูไม่สนใจมันเนี่ย
มันคันหน้า คันหน้า
โอ้ยเป็น โอ้ยพี่ไปตกอะไรมาเนี่ย
มันคัน
พี่อย่าทุเรศว่ะ
มันคันจริงอะมันคันอะหน้ามาคุยกันมันคันมากเลยนะ
แล้วมันทำอะไรมันเป็นยังไงก็ไม่รู้เนาะ
คันนะ
อุ้ยมึง จริงๆมึงตกจริงๆใช่ไหม
กูเป็นอะไรก็ได้อย่าให้เมี่ยงกูล่วงแล้วกัน
จะกินปลาแล้วกินมึงเลยเค็มเลย
คันนะหันหน้ามาคุยกันเถอะ
นี่เว้ย พี่เราจะหันไปแต่ว่านับ1 ถึง 3 1
หนึ่ง
2
อ้าวเห็นแล้วไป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 
3ก็วิ่งแนบอีกนี่มันสกปรก
เอานะครับ
มันเป็นคนโอ๊ย